เทพยุทธแห่งดวงดาราตอนที่ 4 และตอนที่ 5 ก่อนที่เราจะไปรับชมเรื่องเทพยุทธดวงดารานะครับก็ต้องขอบคุณผู้แปล Acckotranslator นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์คำแปลกับเรื่องนี้ของเรามานะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้และอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บ My Novel นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้ description ข้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นพูดมาให้หมดซะบอกมาเร็วๆเอาเลยพูดไปสิบอกไปเลยว่าเหลียงอยู่เป็นคนทำมันจะได้รับบทเรียนที่มาวางอำนาจแก่พวกเราแบบนี้ดูเหมือนว่าคงจะโชคดีแล้วสินะใช่การกระทำของเหลียงอยู่ต้องโดนทำโทษแน่ถ้าเกิดว่าเราพูดไปล่ะก็ฮึแกน่ะไม่กล้าพูดออกมาหรอก พูดไปซะสิว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรคือว่าข้าเกิดอุบัติเหตุขอรับข้าไม่ได้สนใจทางเดินข้าเลยพลาดล้มเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองเอ๊ะเจ้าหมอนั่นโกหกงั้นเหรอข้าก็พอเข้าใจสถานการณ์อยู่หรอกนะแต่ถ้าหากว่าคำพูดของเจ้ามันฝืนกลืนใจก็ไม่ต้องพูดคำใดออกมาหรอกเอาล่ะการทดสอบความสามารถของการเริ่มต้นเรียนนั้นจะเริ่มแล้วพวกเจ้าทุกคนตามข้ามาเจ้าคนขี้ขลาดฮ่าฮ่าเจ้านี่รู้จักใช้คำพูดดีๆก็เป็นนี่อย่างว่าล่ะนะทาสยังไงก็เป็นทาสเจ้าทำดีแล้วสมกับเป็นทาสของข้าฮ่าฮ่าอ่อนแอชะมัดเลยข้าไม่น่าไปเชียร์มันเลยฮะขยะจริงๆให้ตายเถอะ ข้ารู้สึกเกลียดตัวเองเหลือเกิน นะนี่มันที่ไหนกันเนี่ยนะนี่มันอะไรกันข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน นี่เราจะต้องเปิดประตูนี้งั้นเหรอ สถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันมีทะเลสาบอยู่ด้านประตูหลังด้วยนั่นมันแสงอะไรกันน่ะ นี่มันอะไรกันน่ะ ฮะมันคือลูกไฟหรอกหรือเย่ละสิมันจะหล่นลงมาแล้วลูกไฟขนาดนี้ถ้าหากว่าหล่นลงมาแล้วก็ที่แห่งนี้คงพินาศแน่ไม่รู้ว่าเราจะหลบทันได้หรือเปล่าทางที่ดีกลับไปที่ทางเข้าก่อนจะดีกว่า โถ่เว้ยนี่ข้าว่าข้าวิ่งเร็วสุดแล้วนะแต่ว่ามันกลับเร็วยิ่งกว่าข้าเสียอีกมันจะเข้าใกล้ข้ามาแล้ว ข้าก็หวังว่าข้าจะโชคดีในการทดสอบครั้งนี้นะเจ้าหมอนั่นน่ะมันเป็นคนขี้ขลาดดูมันสิข้าแค่มองดูมันเท่านั้นมันยังไม่กล้าสบตากับข้าเลยฮ่าฮ่ามันก็เปรียบได้กับหนูในถังขยะของบ้านข้าเท่านั้นแหละ อย่านะ เอ๊ะ บ้าหรือเปล่าวะนั่น นี่ถ้าหากว่าเจ้าหมอนั่นกล้าหาญมากกว่านี้แล้วล่ะก็ พวกเราจะช่วยสนับสนุนไปแล้วแท้ๆ แต่ว่านี่กลับกลัวจนโง่ดักดานอยู่นั่นแหละนะ เจ้าหมอนี่มันกลัวข้าจริงๆ หรือว่ามันโง่ก็เลยแกล้งโง่หลอกไปแบบนั้นกันนะ ที่นั่นมันคืออะไรกัน ทำไมเราถึงได้เข้าไปในนั้น หรือว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา แต่ว่ามันดูเหมือนกับว่าเป็นจริงมากเลยนะ ถึงขนาดทำให้เราเจ็บได้ถึงขนาดนี้ เจ้าเด็กนี่ เอ้าอย่ามัวแต่อืดอาดอยู่สิ ข้าไม่มีเวลาทั้งวันมานั่งรอพวกเจ้าหรอกนะ ตามข้ามาได้แล้ว นี่เจ้าโอเคหรือเปล่า เฮ้ย คนก็ถามกันก็หัดตอบมั่งสิ เหตุใดล่ะที่ข้าต้องตอบเจ้าด้วย ในเมื่อเจ้าก็อาจจะเป็นคนที่เห็นเรื่องของข้าเป็นเรื่องตลกขบขันของคนทั่วๆไปนะฮ่าฮ่าข้าว่าเจ้าเข้าใจผิดไปแล้วล่ะ ข้าไม่ใช่คนที่หัวเราะตอนคนอื่นเขากำลังลำบากหรอกนะ เจ้าอาจจะยังไม่ทราบแต่ข้าจะบอกเจ้าให้รู้ไว้นะ ตระกูลบ้านหลักของตระกูลข้าน่ะ ก็ถูกดูถูกเหมือนกับเจ้านั่นแหละ หากซุยหยุนให้ข้าคุกเข่าต่อหน้า ข้าก็ยินดีที่จะรักษาเกียรติของวงตระกูล ดีกว่ามานั่งทิฐิตัวเองแบบนี้ แต่ท่านหญิงซุนหยุนกลับเป็นคนใจดี นางไม่เคยแบ่งแยกชนชั้นใดๆ พวกบ้านใหญ่น่ะ มีดีแต่ใช้อำนาจยั่งกับพระเจ้านั่นแหละ มนุษย์ทุกคนล้วนแต่มีความโทสะทั้งนั้น เจ้าแน่ใจงั้นเหรอว่า ถ้าหากบ้านใหญ่ของเจ้าปฏิบัติกับเจ้าแบบนั้นจริงๆ เจ้าจะไม่โกรธอย่างที่ข้าโกรธเหลียงอยู่วันนี้ บรรดามนุษย์ที่หัวเราะกับการกระทำแบบนั้นน่ะ ส่วนใหญ่เป็นพวกที่ไม่รู้ที่มาที่ไปในใจหรอกนะ และข้านั้นรู้ตัวเองดีว่าบ้านใหญ่ของข้าไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบจันทาทมิฬแน่นอน ข้าไม่ได้กลัวเหลียงอยู่เลยด้วยซ้ำตระกูลของข้าขึ้นตรงกับสวรรค์นิรันดร แต่ที่ข้าโกรธและทนไม่ได้ คือการหัวเราะเยาะคนอื่นที่เคยมีชะตาแบบตัวเอง และเจ้าก็คือเพื่อนร่วมชั้นของข้า เจ้าต้องมีความกล้ามากขึ้นกว่านี้นะ คนคนนี้นั้นเป็นคนที่มีความน่าทึ่งไม่เบาเลยแฮะ ข้าชื่อว่าหลินหงมาจากเมืองอันหยางไม่ทราบว่าเจ้าอยากจะเป็นเพื่อนกับข้าหรือเปล่า ข้ามีนามว่าเย่สิงเหอยินดีที่ได้รู้จักนะ โอ้โห ห้องโถงอย่างใหญ่นะเอาล่ะฟังข้าให้ดีๆนะ ข้างในนี้จะมีกลุ่มผู้ที่ได้รับการทดสอบความสามารถเฉพาะของเด็กอย่างพวกเจ้า พวกเจ้ามีเพียงแค่เดินไปยังจุดที่พวกเจ้าควรจะไปเท่านั้น โห เข้ามาในนี้แล้วยังกับอยู่ในวังหลวงเลยแฮะ เอาจริงดิ จะใช้ที่นี่ทดสอบความสามารถของเด็กๆอย่างพวกเรางั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า สถาบันดาราสวรรค์จะมีที่แบบนี้อยู่ด้วย สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่จะทดสอบอย่างนั้นสินะ เงียบ การที่พวกเราใช้ห้องโถงขนาดใหญ่ทดสอบพวกเจ้านั้น เป็นเพราะว่าเพื่อไม่ให้พวกเจ้าเสียงดังกัน ในเมื่อพวกเจ้ามายังสถาบันดาราสวรรค์แล้ว พวกเจ้าก็ต้องทำตามกฎของสถาบันดาราสวรรค์ ข้าคือรองอาจารย์ใหญ่ของสถาบันดาราสวรรค์แห่งนี้ มีนามว่าสู่ วันนี้ข้าจะเป็นคนรับผิดชอบการทดสอบของพวกเจ้าทั้งหมดเอง ข้างหน้าพวกเจ้านั้นก็คือโต๊ะที่จะเอาไว้ใช้ทดสอบพวกเจ้า ภายในโต๊ะจะมีคริสตัลวิญญาณสีแดง7ชิ้น ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงสีและความสามารถส่วนบุคคลให้แก่พวกเจ้าอย่างชัดเจน หากผู้ใดที่ทำได้ถึง2จิตคือผู้ที่มีวิชาทั่วไป และผู้ที่ทำได้3เขาเหล่านั้นคือผู้ที่มีพรสวรรค์ที่ดี และผู้ที่ทำได้4ขึ้นไป เขาเหล่านั้นคือผู้ที่เป็นอัจฉริยะ หลังจากที่สิ้นสุดการทดสอบพลังวิญญาณทั่วไปแล้ว หากว่ามีคริสตัลมากกว่า3สีขึ้นไปแล้วก็จะมีโอกาสที่จะไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน และจะได้ครูชั้นดีของสถาบันนี้เป็นผู้ฝึกสอนให้ นี่คือโอกาสที่ดีและมีอยู่น้อย ถ้าหากพวกเจ้าทำได้สูงๆและตั้งใจแล้วก็ รับรองได้เลยว่าพวกเราจะขัดเกลาพวกเจ้าเป็นผู้ยอดยุทธประดับยุทธภพให้ดีที่สุดชื่อเซียนเจ้าดูแลพวกเขาต่อซะ ครับข้าจะเริ่มการทดสอบในอีกไม่ช้า พวกเจ้ารีบนั่งซะ เอาล่ะนำมือของพวกเจ้าวางไว้เหนือคริสตัลประมาณ2นิ้วนะ แล้วเพ่งความรู้สึกใส่มันอย่างสบายๆ ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ <sighs>
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับพระเอกของเรามันจะได้กี่คริสตัลนะครับ หวังว่ามันคงไม่เหมือนฉีเกอร์นะครับ ให้ลุ้นแทบตายว่าจะได้สักระดับ S ระดับ SR ระดับ A บวกก็ยังดีนะครับ สักพักได้ระดับ C อย่างนี้ก็คงจะเย่ฉิงเหอของเราก็คงจะไม่เหมือนกับฉีเกอร์ของเรานะครับ อย่างน้อยมันต้อง4คริสตัลขึ้นไปนะครับ ให้ผมเดานะ เป็นถึงตัวเอก มังงะจีนทั้งทีนะครับ ก็ต้องเทพกันนิดนึงนะครับ เรื่องนี้ก็คงจะไม่ไก่กาอาราเล่แน่นอนครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับใครที่รู้นะครับ ก็งด spoil นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพฤหัสเรามาต่อกันอีกวันหนึ่งนะครับ เรามาดูระดับของเย่สิงเหอกันดีกว่าครับว่าจะอยู่ที่ระดับใด ถ้ายังไงตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ